ใช่ก๋วยเตี๋ยวไก่ฮะเออ
แต่อร่อยนะ
อร่อย
หน้าเดอะมอลล์ หน้าโรบินสันเอ้ยโรบินสันรัชดาเจ๊งมาแล้วนี่หว่าหน้าแถวๆไซเบอร์เวิลด์นะฮะแถวรัชดาซอย
เอาอีกแล้วครับเวลานี้ก็พูดเรื่องกินข้าวกันอีกแล้วครับ
10 นะฮะ อร่อยอร่อยขึ้นชื่อออกทีวีได้ออกรายการแล้วจะทำอาหารนะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับผมก็ผ่านมาทุกวันนะผมก็ไม่เคยกินเลยแต่พอออกทีวีช่อง3แค่นั้นแหละผมก็ไปกินครับ นะทั้งที่ทุกทีผ่านไม่เคยกินเลยไม่เคยแวะเลยนะฮะ
เออ
เอาล่ะครับมาแล้ว World Gaming League Series ครับนะ week ที่5ครับขอย้ำนะครับมี6 week นะ
ใช่ครับ
week นี้จบแล้ว week หน้าเรายังได้ดูต่อนะครับไม่ใช่ week นี้เป็น
ต่อไป ใช่
week สุดท้ายนะฮะอย่าเข้าใจผิดนะครับ
ครับผม ครับผม
นะฮะ
ชัดเจนนะ
หลังจากนั้นก็มี Gold Series ต่อนะครับ
ครับ
นะฮะ
วันที่21 22อ่า
ทำเป็นจำวันได้นะ
ใช่ผมนั่งท่องมาฮะ
ทำเป็นฟอร์มจำวันได้นะ
เออ
เกียนนะฮะแล้วก็รอบ final แข่งวันที่เท่าไหร่
<laughs> ยังไม่รู้เลยฮะ
แล้วบอกจะท่องวันมา ไหวไหมเนี่ยนะอ้าวดูกันครับฉากนี้เอ็นครับนะครับ I Love Mob เนี่ยวิ่งเข้าใส่แล้วนะฮะก็มารวมกำลังกันทั้งนั้นกราบซ้ายมือนะครับเท่าที่เห็นตรงนี้นะส่วน UI Dad ครับเขาก็จะมาทางขวามือนะมาออกตรงนี้พอเอาตัวที่1 2คันไปตรวจจับประมาณตรงนี้ฮะกลางฉาก
ตรงกลางกลางฉาก
ถ้าเกิดเห็นว่าทางด้านของ Love Mob เลยมาประมาณนี้นะครับเขาก็จะวิ่งไปยึดนะครับคือสูตรเขามีประมาณนี้ฮะ
เขาไป วิ่งไปยึดแล้วเอาพวกอีสามกันทีหนึ่งไว้
นะครับ นะ ถ้าเป็น TE นะ TE นี่จะวิ่งเลนกลางเลย
ใช่ฮะ
นะขึ้นรางรถไฟวิ่งก็บวกตรงนี้เลยแล้วก็ยึดนะฮะเป็นทีมที่เล่นได้โหดมาก
ทีอีเขาชอบมาเลนกลางอ่ะ
นะฮะ ซึ่งการบวกแบบตรงกลางนี้ครับมีข้อดีข้อเสียคือถ้าเกิดมาบุกเร็วแล้วก็ชนะก็คือชนะเลยแต่ถ้าเกิดว่าเงิบนั่นก็คือแพ้นะครับนะก็คือเหมือนการเสี่ยงนะครับนะเหมือนอันตินะครับครั้งสุดท้ายแล้วนะครับขอที่เถอะโดนก็ได้ฮะไม่โดนก็ตายนะครับนะฮะ
ใช่ อืม อืม
นะครับ <coughs> นะฮะมาแล้วเอาละครับตรงนี้ว่ายังไงต่อ
ยัง ยังนิ่งๆอยู่ฮะก็เหมือนที่พี่เซบอกฮะ
นะฮะ ก็เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนนะครับอีก
<coughs>
5 นาทีนะฮะผมจะมาพากต่อให้ละกันเพราะว่าคาดว่านะฮะก็เหมือนเดิมนะฮะ
ใช่ คนกระจอกก็อย่างนี้ฮะ
สองที่สุดท้ายนะฮะ
แต่ไม่แน่ฮะเพราะว่ายูอาเดนเหมือนพี่แกจะทำเกมเหมือนจะเริ่มเกมเร็วทุกทีนะ
นะครับ คาราบาวเฮ้ยคาราบาวอ่ะ
คาราบาวครับคาราบาว
เฮ้ยคนไทยปะเนี่ย
นะฮะฟิลิปปินส์นะฮะ
นะคนไทยเปล่าคาราบาว
นะฮะ
นะครับเป็นอะไรกับ
พี่น้อยพี่น้อย
อันนี้ป่ะเนี่ยคาราบาวอ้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 าวคาราบาวคาราบาว นะ
เออนะฮะ นี่ฮะยูอาเดนก็มา cap แถวบ้านเขาเลยครับ รอให้ฝั่งของ
นะฮะ
ILMOB ว่า I Love Mob เนี่ยได้ดันทุลังไปในเมืองฮะแล้วก็ cap แล้วเอาอีสามมาการแล้วทีหนึ่งไป cap ไว้ฮะก็ เดี๋ยวมาดูครับเอาโอ้ย
แบ่งฝ้ากันเลยนะครับตรงนี้ครับ left side เนี่ยเป็นสีแดงนะเป็น red นะครับส่วนด้านของ right side นะเป็นด้านของ blue team นะครับนะเป็นด้านของทีม You Are Dead นะ แบ่งฝ้ากันชัดเจนนะครับ แดงและก็น้ำเงินนะ
ทีมของ URDS เหมือนจะไม่ค่อยมั่นใจกับบ้านตัวเองครับเลยส่ง
นี่ครับ ซูเปอร์แมนนะครับ
Heavy Tank กลับมาครับ เพราะว่าถ้าฝั่งนี้ไม่เจอแล้วยังไง ILMW
จับ
IMOB เข้ามาอยู่นี่
ตาดูคนนี้ให้ดีครับซูเปอร์แมนคนนี้เขาเก่งมากครับนะแต่เขามีจุดอ่อนอย่างนี้คือเขาแพ้คริสไนครับนะฮะนะครับเจอไอ้เม็ดเขียวๆมาเขาจะแพ้ครับนะแพ้ทางนะครับ นี่ฮะ ก็อีก5 นาทีนะฮะนะ
นะฮะ
นะครับนะ
เราก็ร้อนไปก่อน
รอก่อนนะฮะตอนนี้ก็ไป warm ส่งนะเอาน้ำพุกมะนาวมากินรอเลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเตรียมภาคอีก2ที่สุดท้ายนะครับนะผมจะขอโหวตครับให้แข่งกันขันกันเพียงแค่5 นาทีนะหรือ3 นาทีก็พอ
ใช่
นะฮะ
เปิดฉากมาวิ่งซัดกันเลยฮะ
<coughs>
เออ ดีเขาไม่ตั้งเวลาไว้สักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
แต่รู้สึกว่าแพทล่าสุดเนี่ยมันจะตั้งเวลาได้เยอะนะวันนั้นผมไปเล่นมาเห็นตั้งได้ ปกติมันจะตั้งได้แค่5 10แล้วก็15นะฮะรู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยมันตั้งเวลาได้เป็นหน่วยมิลลิวิเลยนะฮะเป็นนาทีนะเป็นหน่วยเป็นนาทีได้เลยนะครับ ก็มาดูกันว่าเป็นไงครับโฟร์สแคลบูทครับนะฮะสี่เหลี่ยมไม้นะครับคนนี้นะฮะ นะครับ โอนิเฮอ๋อโอนิออนเฮนะฮะ นี่เลกาซี่เจน่าครับ นะฮะตำนานของเจน่าฮะ นะครับ6 นาทีครับ
ยังเงียบ
เหลือ6 นาทีนะฮะก็แสดงว่าผ่านไปแล้ว4
เนี่ย
นาทีนะครับ
ใช่ฮะ เราก็ผูกเปนอนรอแล้วกันครับรอประมาณ
นี่ครับเห็นเท่าที่เห็นก็อย่างที่บอกครับทุกคนทุกคันนะคือส่วนมากที่จะใส่ก็คือเหมือนกันนะครับก็จะมีไอ้พวกเจ้าเป็นเหมือน
เออ พัดหลอดพัดลม
พัดลมนะฮะนะครับรถถังหนักทุกคันนะที่จะใส่เท่าที่เห็นนะครับพัดลมส่วนที่หนึ่งนะก็ใส่แน่นอนครับตรวจจับนะฮะใส่ทางด้านของ
กล้องสายตายาว
ลายพรางนะฮะนะครับก็ใส่ประมาณนี้นะครับ
ใช่
เขาไม่ใส่ลิงยิงเร็วนะทีหนึ่งนะฮะ นะครับไม่ใส่พัดลมด้วยครับนะนี่ครับ50 100ใส่พัดลมนะฮะคันนี้ก็ใส่นะฮะใส่ยิงเร็วใส่พัดลมใส่หมุนนะครับ นะฮะ
กล้องคือเบรนนะเวลาหมุนเวลาวิ่งยิงไง ไอ้ที่สามเวลาวิ่งยิงก็สามารถที่จะทำให้คล่องตัวมากขึ้นในการหมุนป้อมปืนนะครับ
เหลือ5 นาทีครับ
ก็
นะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับได้เห็นการปะทะกันอย่างเมามันแน่นอนครับ
ใช่ฮะ 2 นาทีสุดท้ายได้เห็นแน่ฮะ นะ โอ้โห ตอนนี้ก็ส่ง Critical Hit ครับฝั่งของ ILMOB เข้ามาสเกลมาตรวจจับไว้ก่อน ยังไม่เจอนี่ UR Dead นี่มัน โอ้ยแคมนี่ฮะ แคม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 ฮะ ยังจอดนิ่งอยู่กับที่ยังไม่ไปไหนฮะ ส่วน ทีม ILMOB ก็ยังนิ่งอยู่ฮะวาง position วางตำแหน่งปิด จุดที่คิดว่าทีม URD จะผ่านไว้หมดครับ นี่ฮะ เอาละครับ URD ค่อยๆขยับมาตรงลายตรงกลางฮะ เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าจะเป็นยังไงฮะเพราะว่ามีอีสามหนึ่งคันที่ไปตรวจจับฝั่งตรงแถวแถวลายกลางอยู่ฮะนี่ฮะทีหนึ่งวิ่งมาน่าจะเจอครับน่าจะเจอแล้ว ยังไง ยังไงวิ่งทะเลอะทะล่าวิ่งมา โอ้โห ยังไม่เจออีกฮะนี่ฮะ จนตึกชัดๆครับ โอเค
4 นาทีครับ
แหมถ้าเมื่อกี้ถ้า <coughs> ที่หนึ่งตรวจจับเจอนี่ผมว่ามีไฟแน่มาแล้วครับ UR Net ครับทำตามแผนที่ท่านได้วางไว้เริ่มเข้าปฏิบัติการแคมป์
โอ้คนนี้ชื่อน่ากลัวมากครับ Critical Hit ฮะ
หัวจะเกิน
น่ากลัวมากครับติดคีย์นะครับก็มี Desolator ฮะนะฮะคันนี้นี่
มีดีวายแล้วเปียะนะ
นะครับคีย์ทีที่หัวแตกนะครับนะฮะ นี่ครับ3 นาที 40 วิฮะเกมเมื่อกี้มันบวกกันเมื่อนาหนึ่งเหลืออีก1 นาทีกับ45 วินะครับ
ใช่ฮะ
มาดูเกมนี้เดี๋ยวเราทายในผลเนี่ยนะว่ามันจะบวกกันนาทีที่เท่าไหร่
นี่ฮะ
เอาวะเอาวะหรือไม่ก็ รถถังคันแรกที่ตายทีเท่าไหร่งี้ไหมเอาวะ อะไรครับ เดี๋ยวจะของเราเป็นเสื้อพร้อมขี้เกลือจากฟิเรนเซ่ฮะ แล้วนี่มาอะไรวะ
ที่ส่งข้อมูลจากโทรศัพท์เข้า PC
ของ
iPhone
ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจ
ไม่ใช่ละคุณมั่ววะเนี่ย
ก็เห็นไอ้มี่เขาใช้แคสเกมอยู่
เหรอโอ้โหไอโฟนจริงฮะอ่ะนะครับตรงนี้ฮะ
ซูเปอร์แมน
2 นาทีครับอีก50 วินาทีที่เหลืออยู่ครับนะฮะ
โอ้
หมดแล้วไม่มีอะไรทำครับนะมาเหยียบบ้านเล่นนะครับ
เหยียบบ้านเล่น
น้ำตากูจะไหลฮะ
ไปเหยียบทำไมฮะจุดบังตัวเองแท้ๆครับ
น้ำตาจะไหลฮะ
เหยียบไป
คือเขาหามุมยิงไงครับ และดูต้นไม้ต้นนี้ครับเอามาลงไป นะครับคือเป็นต้นมะม่วงนะคนขับหิวมะม่วงนะฮะ
นะฮะ ชนแม่มเลยฮะ
มีมดแดงอยู่ด้วยนะจะเอามดแดงไป เขาเอาทำอะไรกินวะมดแดง
ไป
ไปหมกเหรอ
ลาบใส่ปลาไงไปทำก้อยปลา
ลาบมดแดงลาบมดแดงเหรอ เหรอ
ลาบปลา
เขาไปตุนใส่ไข่ได้ไหมตุนไข่ใส่มดแดง
ผมรู้จักแต่ต้มไก่ใส่มดแดงนะ
เหรอฮะ
อร่อยต้มไก่บ้านใส่มดแดง
มดแดงเอาไปทำอะไรกินได้บ้างฮะ
นี่ฮะเรามาตรวจจับกันแล้วครับเห็นกันหมดแล้วสำหรับ URD เผยมาแล้วแล้วต้องอยู่ที่ว่า ILMOB จะกันบ้านได้ดีขนาดไหนฮะและทีหนึ่งของ ILB ก็ทำตามแผนครับพอเจอก็เดี๋ยวจะไปแคปบ้านแล้วฮะ มาอย่างเร็วไม่ยังไวครับ URD ผมเข้ามาจะเคมเร็วครับจะแคปเร็วเลยแต่ ILMOB นี่ก็ต้องรีบกลับมาอย่างว่องไวฮะ50 100โดนสกัดไว้โดนสกัดไว้โดนปิดไว้ข้างหน้าแล้วฮะ ยังไงฮะยังแคปอยู่แต่โดน reset ไปได้โอ้โหแคปคันหนึ่งก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ RP ตีนแหก ตีนแหก ตีนแหกไปแล้วโพสแกวูดอยู่ข้างในรับมาแล้วครับลุมกระทืบยิงตายไปหนึ่งคันฮะเหลือทีหนึ่งที่หลบอยู่หลังหินครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ไงดูดิดูดิ จังหวะนี้เต็มเต็มฮะเต็มหน้าฮะ แล้ว UR Dead โดนล้อมมาข้างหลังแล้ว
เนี่ยครับ
น่า ดูรูปเกมแบบนี้เสียเปรียบครับ
และ
UR Dead
แต้ม cap ก็ขึ้นมาเป็นด้านของ
นี่ฮะ นี่ฮะ
UDS มา cap ไว้ฮะแล้วก็โดน reset ไป1ทีครับ
ใช่ฮะ
แต่ว่าตัว reset ก็มาตายไปแล้วนะครับต้องมาวัดกันใหม่นะเวลาตรงนี้ต่างฝ่ายต่าง cap กันอยู่นะครับ UDS ก็ cap นะ I Love Mob ก็ cap แต่ว่า
ใช่
I Love Mob เนี่ย cap สบายไม่มีใครมา reset นะครับแต้มนำไปแล้วนะครับนะถ้าเกิดหมดเวลาไปเท่าที่ดูนะครับเป็น
ใช่ฮะ
UDS นะเสียเปรียบนะครับ
50 ร้อยคันนี้ reload อยู่ครับ แล้วก็โดนตุยตูดเรียบร้อยครับ
เนี่ย ก็มาวัดกันครับว่าจะ reload ทันไหมครับอีกโอ้โหอีกประมาณ5วิครับ
โอ้โห นี่ฮะ นี่ฮะ
5-6 วินะฮะไม่ทันนะครับโดนยิงหัวแตกไปฮะตรงนี้ครับแต้ม cap ขึ้นมาแล้วครับ
โอ้
ต้องกลับไป reset ครับต้องดูว่าจะทันไหมนะครับกับซอนเดอร์วูครับนะฮะ
นี่ฮะ
ต้องไปดูว่าซอนเดอร์วูเนี่ยจะกลับไป reset ทันไหมครับ อันไหนดูไม่ได้ตก local ครับนะฮะแนะนำว่า
local ฮะ
local เลยนะครับตรงนี้มาซอนเดอร์วูจะไป
ใช่ฮะ
reset ทันหรือไม่แล้วก็ไม่ทันครับเป็นยูอันเดตเกมแรกที่แพ้ไปนะฮะนะครับเกมแรก
ลี